กรณีของอิหร่านเนี่ยนะฮะพอเงินไม่พอเขาก็พิมพ์เงินออกมา <laughs> พิมพ์เงินออกมาเนี่ยค่าเงินมันก็ต้องอ่อน แล้วปล่อยให้อิสราเอลเนี่ยอิสราเอลนี่เขามีความเก่งมากในการไปติดสินบนเนี่ยนะฮะชั้นในเนี่ยของอิหร่าน เป็นกรณีเดียวกันเลยเนี่ยนะฮะที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เวเนซุเอลาสไตล์ของทรัมป์และอิสราเอลก็คือว่าพยายามจะแทรกแซงแล้วไปทำให้มันเกิดการแบ่งแยกข้างใน
ผลิตภัณฑ์หลากหลายมากมายที่สุภาพโอสถ กว่า เจ็ดสิบ ปีและจะดูแลตลอดไป สุภาพโอสถ
สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยในประเทศอิหร่านเนี่ยมีการประท้วงกันอยู่ แปดสิบเอ็ด จุดนะฮะแล้วก็มีการลุกฮือกันหลายๆเมือง สองร้อย กว่าเมือง แล้วก็มีผู้เสียชีวิตตอนนี้ สามสิบเจ็ด ศพแล้วครับเอ่อเกิดจากการที่มีการเอ่อเขาเรียกว่าประท้วงเรื่องเศรษฐกิจในเรื่องอาหารการกิน แล้วก็ลุกลามไปถึงการจะเปลี่ยนแปลงผู้นำนะฮะโดยทางเอ่ออิหร่านเนี่ยจะมีความวุ่นวายในเรื่องของค่าเงิน ค่าเงินในลดไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมอยากจะให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์นิดหนึ่งว่าอิหร่านเป็นประเทศที่มีการปกครองค่อนข้างจะเผด็จการ แล้วก็มีศาสนามาเป็นตัวหลัก ตอนนี้อเมริกาเองก็อยากจะได้อิหร่านมาเป็นประเทศเสรีประชาธิปไตย ความวุ่นวายความสับสนตรงนี้มันเกี่ยวข้องกับอิสราเอลด้วย ผมอยากจะถามอาจารย์ว่า คนที่อยู่เบื้องหลังจริงๆเนี่ยน่าจะเป็น ซี ไอ เอ ไหมในการทำให้เกิดการปลุกปั่นในการประท้วงครั้งนี้ครับอาจารย์
กรณีของอิหร่านเนี่ยนะฮะ ถ้า ซี ไอ เอ เนี่ย มีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งผมไม่มีข้อมูลล่ะ แต่ว่าถ้า ซี ไอ เอ มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยนะก็คือเป็นการที่จุดไฟเนี่ยในจุดในประเทศซึ่งมันมีมันมีฟืนพร้อมอยู่แล้วล่ะ ไอ้ฟืนที่มันพร้อมอยู่เนี่ยนะฮะก็คือไอ้ภาวะเศรษฐกิจเนี่ยซึ่งมันแย่ คือ ภาวะเศรษฐกิจเนี่ยของอิหร่านเนี่ยนะฮะ มันมาจากส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของไอ้ประชานิยม รัฐบาลเนี่ยพยายามเอาใจ ประชาชนเนี่ยนะฮะโดยการแจก แจกรายได้นะฮะแล้วก็ พยายามจะเรียกว่าอุดหนุนราคาสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยไปเรื่อยๆแต่พอไปแล้วเนี่ยมันมีปัญหาว่า พอเงินไม่พอนะฮะไอ้ไอ้การใช้จ่ายเนี่ยมันไม่พอเขาก็พิมพ์เงินออกมา เนี่ยพอพิมพ์เงินออกมาเนี่ยค่าเงินมันก็ต้องอ่อนไอ้นี่อีกหน่อยเราก็จะเห็นปัญหาเดียวกันเกิดขึ้นที่อเมริกานะแต่ว่ามันเกิดที่อิหร่านเนี่ยมามาหลายปีแล้วนะฮะค่าเงินอิหร่านเนี่ยอ่อนลงไปเรื่อยอ่อนลงไปเรื่อยนี่พอค่าเงินอิหร่านอ่อนเนี่ยมันมันอ่อนมาก อ่อนมากซะจน มันทำให้ประชาชนเนี่ยเดือดร้อนฮะ กลายเป็นว่ารายได้ที่มันพอดีในวันนี้พอไปอีกไม่กี่ไม่กี่เดือนเนี่ยนะฮะราคาสินค้ามันวิ่งแต่ว่าราคาไอ้ไอ้ไอ้ค่าแรงมันไม่ได้ตามไปด้วย ทำให้ประชาชนนี่เดือดร้อนเรียกว่าของ สินค้าจำเป็นอะไรต่างๆก็ก็ไม่มีไม่มีกินไม่มีใช้ นะฮะอันนั้นส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คืออิหร่านเนี่ยโดนบีบในเรื่องของไอ้ sanction เนี่ยมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะซื้อหาไอ้สินค้าจำเป็นอะไรต่างๆเนี่ยมาจากแหล่งอื่นๆในโลกเนี่ยก็มีความยากลำบากอยู่ ตรงนี้เองแหละมันเป็นเหมือนกับเป็นเป็นเชื้อเพลิงที่มันรอพร้อมที่จะมี ไม้ขีดไฟเข้ามามันก็จะลุกนะฮะ แต่ว่าเที่ยวนี้เนี่ยมันผ่านเหตุการณ์ที่อเมริกา ทางอิหร่านเนี่ยนะโดนอิสราเอลเนี่ยบอมมานะแล้วเรียกว่าเรียกว่าบอบช้ำคือความมุ่งมั่นเนี่ยนะฮะของไอ้ไอ้ทางไอ้ไอ้ผู้นำ กลุ่มอายาโตละอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ มันมันเกิดเรียกว่า ทำให้ มันไม่ไม่สามารถจูงใจประชาชนได้ก็เพราะว่าการรบมันไม่ได้ออกมาแล้วเนี่ยเป็นการชนะขาด นะฮะ ถึงแม้ว่าศักยภาพของอิหร่านเนี่ยนะฮะที่จะสามารถเข้าถึงตัวอิสราเอลเนี่ยเข้าไปทำลายอิสราเอลอะไรต่างๆเนี่ยมันมาปรากฏชัดเจนขึ้นมาในตอนท้ายก็ตามเนี่ย แต่ว่าไอ้ตอนแรกเลยเนี่ยนะฮะมันมีปัญหาว่าอิหร่านเนี่ยชะล่าใจ แล้วปล่อยให้อิสราเอลเนี่ยอิสราเอลที่เขามีความเก่งมากในการเอา คนเนี่ยไปแล้วไปซื้อ ไปติดสินบนเนี่ยนะฮะคนในเรียกว่าชั้นในเนี่ยของอิหร่าน เป็นกรณีเดียวกันเลยเนี่ยนะฮะที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เวเนซุเอลา มีคนมาอธิบายบอกว่า เขาเขาซื้อพวกไอ้เนี่ยที่เป็นพวกหน่วยคุ้มกันเนี่ยของบันดูโรเนี่ยนะฮะเริ่มซื้อทีละคนสองคนสามคนเนี่ยนะฮะแล้วก็ขยายวงไปเรื่อย ทำนองเดียวกันเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยที่อิหร่าน แล้วกลายเป็นว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งจำได้ไหมฮะว่าเฮลิคอปเตอร์ของผู้นำระดับสูงก็ตกนะก็ก็กลายเป็นว่าไอ้ตัว นักบินเนี่ยนะฮะถูกวิจารณ์ว่าอาจจะเป็นการ ยอมฆ่าตัวตาย นะฮะเพื่อจะแลกอะไรกับแลกอะไรบางอย่าง ลักษณะของเครื่องบินเนี่ยของ อิสราเอลที่พอเข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะโจมตีไอ้ตัวไอ้หน่วย ปืนต่อสู้ คือจรวดต่อสู้อากาศยานเนี่ยได้เลยเนี่ยนะฮะเพราะว่า มันส่งคนแทรกซึมเข้าไปแล้วในวันที่มีการมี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 การส่งเครื่องบินอิสราเอลเข้าไปเนี่ย ให้มีการหลอกลวงให้พวกพวกคุมหน่วยเนี่ยนะฮะมาร่วมประชุมร่วมกันอยู่ในศูนย์เพราะฉะนั้นการบังคับบัญชามันเลยไม่ไม่ไม่สมบูรณ์ทั้งหมดนี้นะฮะมันเห็นได้ชัดเจนว่าไอ้ สภาพการเนี่ยของ รัฐบาลปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถจะจะเรียกว่ารวบรวมคนจิตใจของคนอิหร่านเนี่ยเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวได้นะฮะ มันก็ทำให้ พอมันมีปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยหนักเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยเวลามันมีการประท้วงเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะมันก็ลามได้เร็วแล้วเวลานี้เห็นชัดเจนว่า มีคนรายงานนะฮะอ่านรายงานเนี่ยสำหรับคนที่เขาจะติดตามเรื่องเนี่ยเครื่องบินขนอาวุธเนี่ยนะฮะแล้วก็ขนทหารเนี่ยนะฮะ ที่ที่บินไปแล้วแล้วไปไปประจำการอยู่ที่ที่ แคริบเบียนเนี่ยแล้วก็สามารถไปฉกตัวมาดูโร ออกมาได้เนี่ยนะฮะ เขารู้สึกจะเป็นเครื่องบินรุ่น ซี สิบเจ็ด เนี่ย สามสิบกว่าลำ ไอ้เครื่องบิน ไม่ได้กลับไปที่อเมริกานะมันบินจากแคริบเบียนเนี่ยนะฮะมาที่อังกฤษ แล้วในที่สุดเวลาเนี่ยมาประจำอยู่ที่ ฐานทัพของอเมริกาเนี่ยอยู่ในตะวันออกกลางนะ มันส่ออาการว่าอเมริกาเนี่ยก็อาจจะเตรียมที่จะเข้าไปนะมีการดำเนินการทางทหารนะกับทางอิหร่าน แล้วก็อิสราเอลเนี่ยก็อาจจะจับมือแล้วก็อาจจะดำเนินการเนี่ยพร้อมกันเพราะฉะนั้นเนี่ย สถานการณ์ขณะนี้นะผมคิดว่าก็เป็นเป็นสิ่งที่ทั่วโลกเนี่ยต้องคอยจับตาอย่างใกล้ชิดแหละนะและโดยเฉพาะยิ่งคนที่ทำ ธุรกิจเนี่ยนะฮะ ที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับค่าเงิน เกี่ยวข้องกับการลงทุนในทองคำนะฮะแล้วก็เกี่ยวข้องกับผลกระทบที่มันจะอาจจะเกิดขึ้นถ้าหากว่ามีการ ราคาน้ำมันมันกระเพื่อมแรงเนี่ยนะฮะไอ้ตรงนี้ก็จะจะจะต้องคอยมีการติดตามอย่างใกล้ชิด
สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยคิดว่าน้ำมันอาจจะไม่กระทบกระเทือนมากนัก เพราะว่าเหตุผลก็คือสหรัฐอเมริกาพยายามคุมน้ำมันให้ราคาเสถียรภาพแล้วก็ลดลงด้วยซ้ำไป เพราะเพื่อจะได้ไม่มีค่าเงินเฟ้อมากในในอเมริกา แต่ว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ที่ถ้าเกิดสงครามจริงๆเนี่ยในตะวันออกกลางหรือในอิหร่านเนี่ย อาจจะผลกระทบเรื่องน้ำมันราคาน้ำมันได้ เพราะว่าเหตุผลก็คือ supply มันจะขาดอาจารย์ครับผมอยากจะรู้ว่าอิหร่านจริงๆแล้วเนี่ยมันมี ความซับซ้อนของมันอยู่เนาะโดยเฉพาะความขัดแย้งในเรื่อง ภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยไม่ว่าจีนรัสเซียเองก็ไม่สูญเสียอิหร่านแน่นอน เพราะว่าอิหร่านเป็นตัวจักรสำคัญยิ่งกว่าเวเนซุเอลาเสียอีก จีนสูญเสียอิหร่านไม่ได้รัสเซียก็สูญเสียไม่ได้ ฉะนั้นการรบกันในอิหร่านเนี่ยจะเป็นจุดสำคัญมากกว่าเวเนซุเอลาเยอะนะฮะเพราะว่า เวเนซุเอลาเป็นสวนหลังบ้านเนาะแต่อิหร่านเป็นสวนหลังบ้านเหมือนกัน แต่ของรัสเซียไม่ใช่ของ
ถูกต้อง
สหรัฐดังนั้นถ้าสหรัฐมายุ่งย่างสวนหลังบ้านของรัสเซียรัสเซียคงจะต้องลุยแน่ๆจีนก็เป็นเพื่อนบ้านเป็นข้างบ้าน ก็ต้องร่วมมือกันลุยฉะนั้นผมก็เลยไม่คิดว่าอิหร่านจะเสียไปกับการที่สหรัฐอเมริกามาบุกหรือว่ามายึดโดยยกยกตัวอย่างเช่นอิรักเนี่ย อิรัก สมัยก่อนเนี่ยอาจจะเป็นสภาวะอีกแบบหนึ่งนะก็คืออิรักเนี่ยสูญเสีย ไปให้กับสหรัฐอเมริกาซึ่งสหรัฐอเมริกาก็สูญเสียทหารเยอะนะ ห้าหกพันคนนะ แล้วสหรัฐอเมริกามารบกับอิหร่านนะผมว่าต้องสูญเสียเป็นหมื่นนะ ถึงจะยึดอิหร่านได้หรืออาจจะเป็นหลายหมื่น
ไม่ไม่ ถ้าเราดูสไตล์ทรัมป์เนี่ยนะฮะทำสงครามโดยใช้ทหารบกเข้าไปเนี่ยผมเชื่อว่าเขาไม่ไม่ทำ เขาไม่ทำอะไรเป็นเรื่องใหญ่โต
อืม อืม
เขาชอบเข้าไปเนี่ยนะฮะแล้วก็ใช้ใช้จิ้มเป็นลักษณะภาษาอังกฤษเขาเรียก pin prick นะฮะคือมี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 ดหรือมีปลายเข็มแล้วก็จิ้มลงไปนะฮะแล้วก็แค่นั้นพอ
อืม อืม
ลักษณะทรัมป์เนี่ยเป็นการทำสงครามแบบแบบผมดูแล้วใจไม่ถึง แล้วสภาวะของภูมิประเทศของอิหร่านเนี่ยนะฮะใช้ทหารบกเข้าไปเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย
เออ
มันใหญ่โตมากแล้วก็มันมีลักษณะเนี่ยเป็นภูเขาอะไรต่างๆอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ
เออ
คนละเรื่องเลยแล้วก็เป็นไปไม่ได้เลยที่ที่คนอเมริกันเนี่ยจะสนับสนุนให้ทรัมป์เนี่ยเอาทหารเนี่ยเข้าไปแต่เขาจะชอบใช้เครื่องบินเลยแล้วเครื่องบินเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะเข้าไปแล้วอย่างที่ว่าฉกตัวนะฮะหรือไม่ก็ไปทำร้ายนะฮะบุคคลสำคัญอะไรต่างๆลอบสังหารเนื้ออะไรต่างๆเนี่ยนะมันจะออกมาเป็นลักษณะแบบเป็นเป็นการแบบ
ครับ ลอบสังหาร อืม
ใช้ใช้มีดผ่าตัดนะฮะซึ่งมีความคมกริบเลยแล้วก็ตัดเฉพาะตรงนั้นตัดเฉพาะตรงนี้นี่เป็นสไตล์ทรัมป์รบแบบ
อืม อืม อืม
ไม่แพง รบแบบแบบไม่ออกแรงมากแล้วก็ทำแบบเหมือนกับฉับฉวยฮะลักษณะของทรัมป์เนี่ย
อืม อืม
แต่ว่า ของวันนี้เนี่ยนะฮะสำหรับอิหร่านเนี่ยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ง่าย เพราะว่าเวลาเนี่ยเขามีการรื้อนะฮะไอ้พวกที่เป็นสายลับอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะมีการรื้อออกไปในรอบใหญ่แล้วอันนั้นประการหนึ่งอีกประการหนึ่งเนี่ยนะฮะ หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยเขาได้ไปขอนะฮะเจรจาและไปดูงานเนี่ยในการที่จะซื้ออาวุธเนี่ยจากจีนเนี่ยนะฮะอยู่พอควรไม่แน่ใจว่าเวลาเนี่ยได้เครื่องบินอะไรต่างๆมาจากจีนหรือยังนะฮะ ถ้าได้เนี่ยนะฮะไอ้การที่อิสราเอลเนี่ยจะส่งเครื่องบินเข้าไปเนี่ยก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกัน นะฮะเพราะว่าเครื่องบินเนี่ยจาก อิสราเอลเนี่ยบินไปถึงอิหร่านเนี่ยนะฮะแล้วจะบินกลับมาเนี่ย เอฟ สามสิบห้า เนี่ยมันต้องมีการเติมน้ำมันกลางอากาศทั้งไปทั้งกลับฮะและไอ้เครื่องบินที่เติมลอยลำอยู่อยู่กลางอากาศเนี่ยนะฮะมันจะต้องลอยลำอยู่เนี่ยข้างในแถวแถวซีเรียแถวแถวอิรักเนี่ยแถวนั้นเนี่ยนะฮะแล้วถ้าถ้าเกิด มีเครื่องบินสมมติอิหร่านเนี่ยนะฮะได้เครื่องบินจากจีนเนี่ยแล้วสามารถจะส่องแล้วเห็น ไอ้ไอ้ไอ้เครื่องบินเติมน้ำมันเนี่ยนะฮะแค่ทำลายเครื่องบินเติมน้ำมันเนี่ยนะฮะ หลังจากนั้น <laughs> เอฟ สามสิบห้า ของไอ้อิสราเอลเนี่ยก็เรียกว่ามันมันมันกลายเป็นเอ่อเหมือนกับเป็นท่อนท่อนฟืนไปเลยไม่มีความหมายเลยนะเพราะว่าระยะทางมันไกลบินโดยไม่เติมน้ำมันทำไม่ได้ นี่เองแหละฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของการ ศึกนี่ก็ยังยังยังผมว่ายังไม่ไม่สามารถจะเข้าไปเนี่ยแบบชนิดเป็นเรื่องใหญ่โตอีกประการหนึ่งเนี่ยนะฮะ ไอช่องแคบฮอร์มุสเนี่ย อิหร่านเนี่ยถ้าเขาดูแล้วเนี่ยเสียเสียท่าเนี่ยถ้าเขาปิดช่องแคบขึ้นมาเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยยังไงก็ต้องกระโดดแล้วทรัมป์ก็คงไม่ต้องการที่ที่จะให้เหตุการณ์เนี่ยลามไปจนถึงขั้นมีการปิดช่องแคบฮอร์มุสเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะฮะถ้าที่ผมดูเนี่ยผมคิดว่า ทรัมป์ก็เวลานี้ก็คือเหมือนกับว่าคุมเชิงแล้วรอดูแล้วหวังว่าเหตุการณ์เนี่ยจะมีการพัฒนาการไปแล้วเนี่ยนะฮะมันจะอาจจะออกมาในลักษณะที่ว่าไอ้ตัว ผู้นำคนชุดปัจจุบันอาจจะตัดสินใจจะจะมีการเปลี่ยนแปลงเองหรือเปล่าอะไรเนี่ยนะฮะเวลานี้เท่าที่ดูผมก็เขาคุมเชิงอย่างนั้นอยู่
พูดง่ายๆว่าเรา ไม่ไม่ได้เห็นนะฮะว่าเออ ยกกองทัพมาคือมาจะไปเอ่อปราบหรือว่าจะไปลุกลานเนี่ยคงไม่ได้เห็นนะไม่เห็นไม่เห็น
โอ้ทำไม่ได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 ้
แต่ว่าสิ่งที่จะเห็นแน่ๆคืออิหร่านต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าฮะหรือจะเป็นสภาพอย่างนี้ไปเรื่อยๆหมายความว่าเขาจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะโครงสร้างที่ที่ค่อนข้างจะมีการปฏิรูปหรือว่าเช่นเปลี่ยนผู้นำเปลี่ยนรัฐบาลหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนลักษณะการ เศรษฐกิจให้ดีขึ้นกว่านี้เพราะว่าเศรษฐกิจเขาย่ำแย่มาก มันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเหรอฮะการประชุมการชุมนุมครั้งนี้
คืองี้ผมเนี่ยเคยไปเที่ยวอิหร่านฮะ ผมไปเที่ยวเนี่ยตอนนั้นเนี่ยอิหร่านเนี่ยเพิ่งจะเหมือนกับมีข้อตกลงเนี่ยกับโอบามา แล้วก็เหมือนกับว่าเนี่ยจากที่ไปแล้วเนี่ยนะฮะจะมีการยกเลิก sanction อะไรต่างๆคุณอดีเชื่อไหมว่าเข้าไปเนี่ยบรรยากาศเนี่ยมันคึกคักมาก มันมีขบวนการในการก่อสร้างนะฮะนะตึกใหม่ๆนะฮะไปคุยแล้วเนี่ยมีคนพยายามเตรียมเนี่ยเหมือนกับว่า เที่ยวนี้จะไปนะจะได้เรื่องละนะฮะ แต่พอเสร็จแล้วหลังจากนั้น เปลี่ยนจากโอบามามาเป็นทรัมป์ทรัมป์ไม่ยอมก็เพราะว่าทรัมป์เนี่ยเขาจับมือกับเนทันยาฮูเขาจับมืออิสราเอลเนี่ยเหมือนกับเป็นเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยใช่ไหม แต่นี่ในแง่ของ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะฮะวิธีการเนี่ยที่ทางอเมริกาเนี่ยมักจะชอบใช้เนี่ยคือพูดง่ายๆว่าถ้านะฮะสมมติว่าภายในอิหร่านเนี่ยนะฮะมันมีคนบางกลุ่มเนี่ยนะฮะที่ไปแล้วเนี่ยได้สัญญาณจากทางอเมริกามาว่าเออถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะไอ้ sanction เนี่ยอาจจะมีการยกเลิกได้นะอันนี้นะฮะมันจะทำขับเคลื่อนให้มันมีการเปลี่ยนแปลง
น่าสนใจ
เกิดจากภายในเองเพราะว่าคนที่ มองไปข้างหน้าแล้วเอ้ยโอกาสที่จะทำธุรกิจมันมีนะโอกาสที่มันจะมีชีวิตที่ดีกว่ามันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ ตรงนี้เองแหละที่ผมคิดว่าจะเป็นตัวที่ทาง ผู้นำคนปัจจุบันต้องระวังเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาเองคุมไม่ได้
คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้ผู้นำปัจจุบันเนี่ยคาเมนี่เนี่ยอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้มาอยู่ที่ safe house เขาก็กลัวว่าโดนลอบสังหารหรือว่าโดนลักพาตัวซึ่งถ้าทำทำทำได้นะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างลักษณะของผู้นำแล้วก็อาจจะมี เขาเรียกว่ารัฐบาลที่เป็นผู้ที่นิยมตะวันตกแล้วก็ทำให้ทรัมป์เข้าไปทำธุรกรรมเหมือนกับมาดูโรนี่แหละหายไปอย่างเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนผู้นำใหม่แล้วก็อาจจะมีโครงสร้างที่เปลี่ยนแปลงตัวนี้อาจจะเป็นไปได้สูงสุด ถ้าเรามองอย่างนี้
เนี่ยผม ผมผมคิดว่าผมคิดว่าสไตล์ของของทรัมป์และเอ่อสไตล์ของอิสราเอลก็คือว่าพยายามจะแทรกแซงแล้วไปทำให้มันเกิดการแบ่งแยกข้างในนะแล้วพอแบ่งแยกแล้วเนี่ยก็คือมันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่บอกต้องการจะเปลี่ยนแล้วอาจจะไม่ถึงกับว่าเป็นตะวันตกร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามีลักษณะที่มันจะเรียกว่าจับมือกับอิสราเอลเนี่ยได้คล่องตัวกว่าปัจจุบัน
มันก็เป็นข้อดีนะครับ มันจะได้เลิกทะเลาะกันแล้วก็มาแสวงหาความร่วมมือกันเอ่ออะไรก็แล้วแต่นะฮะมันมันดีดีกว่าประชาชนแล้วก็อาจจะต้องยอมบางอย่างเสียบางอย่างไปก็ต้องลดความทิฐิเรื่องเกี่ยวกับศาสนาลงไปแล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนผู้นำที่มี liberal เป็นเสรีมากขึ้นโดยละทิ้งสิ่งที่เป็นอะไรที่มันมันไม่ทันสมัยอะผมพูดตรงๆ <chuckles> เอาง่ายๆอาจจะคนอาจจะบอกโอ้ยไม่ไม่ไม่เขาดีอยู่แล้วอะไรพวกนี้แต่ว่าโลกมันเปลี่ยนเนาะบางทีภาวะการมันก็ต้องเปลี่ยนไป
ไม่ไม่แต่แต่คุณธานีต้องอย่าลืมว่าไอ้ไอ้ไอ้ theater เนี่ยไอ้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 พื้นที่แบบอิหร่านเนี่ยมันเป็นพื้นที่ซึ่งมันมีสามมหาอำนาจเนี่ยจ้องกันอยู่
ฮะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอเมริกาเนี่ยเดินเกมเนี่ยแล้วมันเอียงทุกอย่างมันเอียงไปทางอเมริกามากเกินไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจีนก็ดีไม่ว่าจะเป็นรัสเซียก็ดีเนี่ยผมว่าเขาอาจจะมีการมีมาตรการอะไรหรือมีการมีหมากอะไรขึ้นมาเนี่ยเป็นไปคือไม่ใช่ในเรื่องของ ของการสู้รบนะ
ครับ
แต่ว่าของพวกนี้บางทีมันใช้สงครามตัวแทนและตัวแทนก็คือนักการเมืองภายในประเทศนั่นแหละนะฮะฝั่งหนึ่งก็อาจจะเอียงไปทางตะวันตกอีกฝั่งหนึ่งอาจจะเอียงไปทางตะวันออก
อ่า อืม ก็คงต้องต้องสู้สู้กันด้วยกำลังภายในแหละคือคือคนอิหร่านเองนั่นแหละจะต้องสู้กันเอง
ครับครับ
ไม่ใช่คนภายนอกไปจัดการได้ก็รอ
ใช่ใช่ ถูกต้องครับครับ
รอดูดีกว่าว่าเขาจะจัดการภายในเขาอย่างไรซึ่งจีนรัสเซียก็จ้องจ้องดูว่าจะเข้าไปแทรกแซงเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่แทรกแซง
ถูกต้อง
<chuckles> เราก็เข้าใจครับว่า
เดาว่างั้น
มีมีโอกาสมีโอกาสสามมหาอำนาจที่อาจารย์พูดก็คือจีนรัสเซียสหรัฐก็ต้องไปเล่นหมากล้อมหมากรุกกันในอิหร่านโดยอิหร่านเป็นหมากตัวหนึ่งของมหาอำนาจ
เดาว่างั้นครับครับ ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร